สวัสดีครับ อยู่กับ Kru Bombae อีกแล้วนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันใน Scratch นะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการ นำความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับ ไปต่อยอดเกี่ยวกับการทำเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาตามโจทย์ในกิจกรรมที่ สามจุดสาม นะครับ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของ My Box นะครับ ตอนนี้ผมจะลองสร้างหัวใจนะครับ โดยที่ใช้ชื่อว่า heart นะครับ อ่ะพิมพ์ผิดนะครับ heart แล้วก็จะมีตัวค่าของ อ่าตัวเลขรับค่านะครับ input เข้ามาด้วยนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า size พอเราได้เสร็จแล้วเราก็สามารถกดได้เลยนะครับ เราก็จะได้มีตัวของฟังก์ชันที่ชื่อว่า heart มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วในฟังก์ชันที่ชื่อว่า heart เนี้ยเราจะทำอะไร อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะสั่งให้ไป move to นะครับ ไปตามขนาดของเขาก็คือให้ไปขนาดที่ไซส์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นตรงธรรมดา มันจะไม่เฉียง ในในทำนองเดียวกันผมจะทำให้เขาเดินทิศทางไปทางเฉียงก่อน ก็คือใช้ point direction นะครับ แล้วก็ลบไปที่ลบสี่สิบห้าองศานะ เพื่อที่จะปรับให้ตัวของแมวของเราเฉียงขึ้นไปก่อนนะครับ ลบสี่สิบห้าองศา แล้วก็ปรับขนาดนิดนึงครับ เพื่อที่จะให้เขาเดินในไปทิศทางของไซส์นะครับ ก็เลือกเลือกไปในส่วนของตัว เครื่องหมายนะครับ เลือกเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ เอาไซส์นะครับ move to size คูณกับสองนะครับ คูณสอง อ่าให้มันจะมีความยาวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทำซ้ำครับ ทำซ้ำจะอยู่ในส่วนของ Control นะครับ ทำซ้ำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งนะครับ แล้วให้ทำอะไร ก็บอกว่าให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่ง องศา หนึ่ง องศานะครับ แล้วก็บอกว่า move เลือกตัว operator ครับ ให้เลือกเป็นเครื่องหมายหารครับ ใส่ตัวเลขลงไปครับ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด แล้วก็ คูณกับตัวไซส์นะครับ ก็ต้องมีเลือกของ ตัวนี้เข้ามาเพิ่ม อ่ะ เราจับออกมาแบบนี้นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้เนาะ แล้วก็เลือกของตัวหารอีกนะครับ แล้วก็เลือกมาในส่วนของไซส์นะครับ หารด้วยอะไร แบบนี้ หารด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เราก็จะได้เป็นเส้นครึ่งวงกลมออกมานะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ direction นะครับ เพื่อที่ point direction เพื่อให้เขา หันหน้าโค้งไปอีก สี่สิบห้า องศานะครับ ต่อไปทำการ duplicate ครับ duplicate ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เลขเดิมแบบเดิม ส่วนด้านล่างครับ เปลี่ยนเป็น เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้เราน่าจะได้หัวใจออกมาแล้วนะครับ แต่แต่ถ้าเกิดเราทำตอนนี้มันยังไม่โชว์นะ เพราะว่าตรงนี้มันคือแค่ฟังก์ชันวาดหัวใจนะครับ ในส่วนถัดมาครับ ถ้าผมจะลองลองรันเป็นหัวใจก็ไปที่ Event นะครับ แล้วก็ when click green green flag นะครับ ให้ทำอะไรผมก็จะบอกว่าอ่างั้นให้คุณลองวาด heart นะครับ โดยที่ผมจะใส่เลขไปแค่ สี่สิบ นะ แล้วลองกดวาดหัวใจดู โอเค ทุกคนจะสังเกตเห็นไหมว่ามันวาดแล้วหัวใจมันไม่มานะครับ มันก็ยังขาดตัวของ extension นะครับ ก็ไปเลือกตัวในส่วนของ extension ที่เป็นรูปปากกาจะอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ อันแรกเลยก็คือ eraser all ก็คือลบทุกอย่างนะครับ แล้วก็วาดตัว heart เหมือนเดิม สี่สิบ แล้วก็ pen pen down นะครับ pen down แล้วก็วาดตัวหัวใจออกมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของ pen up เพื่อยกปากกาขึ้นนะครับ โอเค ลองรันดูครับ ทุกคนจะเห็นว่าตัวของแมวของผมไปอยู่ด้านบนใช่ไหม เราลากมาด้านล่างตรงนี้ก่อน แล้วก็ลองกด play ใหม่ครับ ปิดตานะครับ เพื่อดูว่าเป็นหัวใจไหม รอสักครู่หนึ่งนะอ่ะ โอเค ตอนนี้จะเห็นว่ามันมาเป็นหัวใจแต่ยังไม่จบนะครับ ไม่จบดวง เราลองดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนที่เรายังไม่ครบนะครับ ตืดอ่า รู้แล้ว ผมบอกว่าตรงนี้ผมหายไปครับ move แล้วก็ไซส์คูณสองนะ นี่ตรงนี้ต้องมาอยู่เพิ่มตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตัวของ พารามิเตอร์นะครับ เลือกเป็นในส่วนของคูณ อ่า ไม่ใช่พารามิเตอร์สิ เขาต้องเรียกว่าโอเปอเรเตอร์นะครับ ขอโทษทีครับ อ่านผิดนะ แล้วก็เลือกมาในส่วนของไซส์คูณกับ สอง ตรงนี้ แล้วก็เอาทั้งหมดนี่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลองกดรันดูใหม่ครับ stop ก่อน ขออนุญาตมองแมวนะทุกคน ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ ถ้ามันถ้ามันมองไม่เห็นแบบนี้ครับ เราเอาแมวมาไว้ตรงนี้แล้วก็กด play ได้นะครับ ตอนนี้ปิดแมวก็จะทำแบบนี้นะ ลองดูว่าเขาจะวาดเป็นหัวใจไหมนะครับ นี่ได้หัวใจจริงๆด้วยนะครับ โอเค พอพอเราได้ส่วนถัดมา เราจะทำยังไงครับ ก็เราจะบอกว่าให้วาด ห้า ดวงและ ห้า สีใช่ไหมครับ เราจะทำยังไง ผมก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็ใช้ชื่อฟังก์ชันว่า position ละกันนะครับ หรือใช้ชื่อว่า color ก็ได้อะแล้วก็มีค่าพารามิเตอร์ไหมไม่ต้องมีนะครับ ก็ได้ color มา แล้วไอ้ color นี้จะทำอย่างไรนะครับ ผมก็จะบอกว่า color ก็จะเป็น pen down นะครับ แล้ว แล้วก็บอกว่า ค่าหัวใจคือ สี่สิบ ผมเอามาจากตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ อันนี้ผมขอลบทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเราเรียกใช้อ่ะ เราจะไปเรียกใช้กับของ when click นะครับ แล้วก็บอกว่าให้เขาใส่สีด้วยนะครับ random สีแล้วกัน random สีจะเป็นเลือกใช้เป็น change pen นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปเป็น เจ็ดสิบ แค่นี้นะครับ ก็จะได้รูปหัวใจละ ส่วน position ครับ ก็จะเป็นบอกว่าจะวาดตรงไหนบ้าง เราก็เลือกตำแหน่งครับ แล้วก็เลือกไปตรงที่ motion นะครับ แล้วก็ go to ครับ go to x y อยากให้ไปตำแหน่งไหนก็ไปตำแหน่งนั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะ go to ไปที่ลบห้าสิบ แล้วก็ไปตำแหน่งที่ ยี่สิบ นะครับ y ที่ ยี่สิบ แล้วก็ใช้ตำแหน่งของอ่า color เปลี่ยนสีนะครับ เรียกเปลี่ยนสีตรงนี้ ผมทำการ duplicate ครับ นี่ ห้า ครั้ง หัวใจ ห้า ดวง duplicate ไป ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งเขานะครับผมลืม stop นะ เปลี่ยนตำแหน่งเขาก่อน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตำแหน่ง สามสิบ ทดลองก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้เป็น ลบสิบห้า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงเป็นค่าตัวเลขแบบนี้ แล้วก็ เก้าสิบ ลบหกสิบ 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 โอเค เราลองกดดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คือเส้นมันเคลียร์งอนะครับ ก็จะมีเส้นตรงนี้หน่อยหนึ่ง อ่ะ โอเค ระหว่างที่เขารันไปผมจะอธิบายให้ฟังไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ คือตำแหน่งเนี่ยพอเรากดไปเขาจะบอกว่า go to ลบห้าสิบ ก็คือแกน x ที่ลบห้าสิบนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของแกน y ที่เป็นตำแหน่งที่ ยี่สิบ เขาก็จะวาดหัวใจสองดวง โดยที่ไปดึงฟังก์ชันของ color มาก็คือตัวของ pen นะครับ แล้วจะวาดหัวใจ pen down ตรงนี้วาดหัวไปใจตามตำแหน่งนั้น แล้วก็เปลี่ยนสีไปนะครับ อยู่ด้วยกัน ห้า สีก็จะได้ตำแหน่งข้างบนนะครับ ก็จะเป็น สอง ดวงนะครับ หัวใจเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ห้า สี ห้า ดวงนั่นเอง แต่ตามโจทย์ที่เราได้มาครับ มันจะต้องเป็นหัวใจข้างบน สาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ข้างล่าง สอง อ่ะ เราสามารถทำได้อย่างไรครับ เราก็สามารถทำได้โดยการที่เรารู้อยู่แล้วว่า position ของเขาจะจะอยู่ตรงนี้ เราก็จะลองเปลี่ยนตำแหน่งดูครับว่าตำแหน่งนั้นเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยครบแล้วนะครับ พอเราทำได้อย่างนี้แล้วเรารู้ละ ฉันจะเอาข้างบนแสดงว่าแกน x กับแกน y ของเราคือแกน y ถ้าเราอยากได้ สาม ดวงแกน y ต้องเป็น ยี่สิบ คือจะเป็นหัวใจ สาม ดวงนะครับ แล้วตรงนี้อันแรกลบห้าสิบ อันที่สองผมเอาเป็น แกน x นะครับลบห้าสิบ หัวใจเรามี สี่สิบนะผมเอาเป็นศูนย์แล้วกันนะครับ ลองดูก่อน ส่วนแกน y ตรงนี้ ก็จะเป็น ห้าสิบ ลองดูแบบนี้นะ ส่วนข้างล่างจะเป็นลบหกสิบ แบบนี้นะครับ ดูว่ามี สอง ดวง ผมลองทำแค่นี้ก่อนนะครับ ลองรันดูใหม่ อ่ะ หัวใจดวงแรกครับ จะเป็นที่ตำแหน่งลบห้าสิบ แล้วก็แกน y ที่ ยี่สิบ นะ อ่า โอเค ตัวที่สองจะเป็นแกน x ที่ศูนย์ครับ จะเห็นว่าหัวใจมันซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ ห้าสิบ นะครับ จะเป็นหัวใจซ้อน แต่ผมว่ามันไม่สวยนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขเลยละกัน เป็นสัก หนึ่งร้อย แล้วก็ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค ผมทำการรันใหม่เลยละกันนะครับ ถ้ามันมีเส้นตรงแบบนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองรันตัวเต่าของเรา ตัวแมว <laughs> ไม่เต่าสิ เต่าเป็น Python นะครับ อ่ะ โอเค มันได้สามดวงครับ แต่มันไม่ไม่กินเส้นกัน เราก็เอาใหม่ นี่เราก็เอาใหม่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเลขแค่ สักห้าสิบมันถ้าหนึ่งร้อยมันไม่ไม่เกินไปใช่ไหมครับ เอาเป็นแปดสิบแล้วกัน ลองดูก่อนนะครับ เราต้องรู้ว่าตำแหน่งของ x y คืออะไรนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งครับ ขอให้เห็นแมวก่อน แมวมันไปอยู่ตรงนี้ไงทุกคน มันก็เลยทำให้เราวาดแมวแบบ เปลี่ยนไปนะครับ เนี่ย โอเค ลองดูก่อนครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ โอเค มาละ ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เห็นไหมครับ เรา เรารู้อยู่แล้วว่าสามดวงข้างบนแน่ๆ แต่เราจะได้รู้ว่า x y มันคือเท่าไหร่นะ ไปที่ หกสิบ เลยแล้วกัน ขอเอาแมวกลับมาก่อนนะครับอ่ะ ดูดวงแรกก่อนนะครับโอเค หกสิบ ได้ละ แต่พอเรารู้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ได้แน่นะครับ มันไปไกลแน่ๆครับ ปึ๊บ อ้าว ยังพอได้นะครับ ยังพอได้ สามดวงแน่ แน่นอน ตรงนี้ลบสิบห้ากับอันนี้ได้อยู่นะครับโอเคครับ ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ข้างบนสาม ข้างล่างสองนะครับ นักเรียนก็จะสามารถรู้ได้ว่า position นะครับ มี มีผลต่อตำแหน่งของแกน x และ y นะ แล้วก็ตัวของสี เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าใครไม่ใช้สีแบบนี้นะ อยากเป็นสีแบบโอลิมปิกก็เอาส่วนนี้ออกนะครับ แล้วก็เลือกมาในส่วนของสีที่จะใช้นะ อย่างเช่น อย่างเช่นสีที่เราจะใช้อย่างเงี้ย เปลี่ยน ปึ๊บ เอาเป็นสีอันแรกจะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ต่อไปสีที่สอง เป็นสีดำ สีที่สาม สีที่สามเป็นสี สีแดง แล้วก็สีที่สี่เป็นสีเหลือง แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีเขียว ลองดูครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ หัวใจดวงแรก แล้วก็จะเป็นสีดำนะครับ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สุดท้ายเป็นสีเขียวนะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้นี่เองนะครับ เราก็สามารถเขียนเป็นโปรแกรมรูปหัวใจที่เป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกได้แล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ